สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน RoV และกิจกรรม RoV เดือดที่สุดในประเทศไทยนะครับผม โอเค ก่อนอื่นก็ Happy Mother's Day ทุกๆคนนะครับผมสุขสันต์วันแม่นะ ใครที่เป็นแม่ก็ขอให้มีความสุขนะครับผมแล้วก็ทุกๆคนด้วยนะ ใครที่เป็นลูกอยู่ก็ โทรไปหาแม่ซะหน่อยนะครับผมเองก็ยังไม่ได้โทรเลยนะ แต่ว่าเมื่อวานเพิ่งเจอมา วันนี้นะครับเราจะมารีวิวแบบกิจกรรมที่โคตรเดือดอีกแล้วครับกาลีน่ามันเอาเราตั้งแต่ต้นเดือนยันณวันนี้วันแม่วันที่ 12 แล้วมันยังไม่หยุดมีกิจกรรมทุกวันนะครับผม กลับมาแล้วครับผมบุรุษแห่งดวงดาวกลับมาแล้วนาคอส Stellar Troupe นะครับผมนักมายากล ปาไพ่ นะครับผมจอมโจรคิดยังไม่พอมึงยังเอานักมายากลมายานาคอสมาดูดเงินเราอีกนะครับผมจะเป็นยังไงก็เดี๋ยวรับชมครับผมก่อนอื่นขอบคุณเจ้าของ ID นะนั่นคือน้องจิ๊กซอนะครับผมแล้วผมจะบอกว่าไอเสื้อตัวนี้น่าจะเป็น ตัวสุดแบบเทปนี้เป็นเทปสุดท้ายแล้วนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ pain point ของตัวนี้คือมันไม่ได้แค่ขาดตรงนี้แล้วเว้ยคือตอนนี้ผมใส่ยากมากเพราะไม่รู้แม่งตรงไหนคือคอตรงไหนเนี่ยข้างหลังแม่ง มันมีหลายรูมากจนแบบกว่าผมจะหาคอเจอนะก็แปลว่าอาจจะต้องอำลาแล้วนะครับผม มี skin มีตังซื้อ skin ในเกมแต่เสื้อปัจจุบันก็อันนี้มันเป็นแบบ Air Flow สุดๆเลยนะ โอเคถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะไม่มีช่องไหนเดือดเท่าช่องนี้ครับแล้วก็จะเติมเกมก็ร้าน Gor Or For ได้เลยนะครับเติมได้2ช่องทางทางแชทและทางเว็บไซต์นะทางแชทก็คือทักแชทแอดมินมาเลยครับราคาเป็นเหมือนตารางที่ผมขึ้นให้ส่วนทางเว็บไซต์รอไม่เกิน5นาทีหลังโอนเงินเสร็จนะครับผมไม่รู้เหมือนกันว่าวันนี้คิวจะเดือดไหมนะครับ เมื่อกี้ไปแอบส่องแล้วว่าไม่มีโปรเติมปองนะครับผม เดี๋ยวมาดูกติกาคร่าวๆก่อนนะครับผม มันคือเหมือนเดิมเลยว่ะทุกคนมันคือเป็นชั้นๆเปิดไพ่มีส่วนลดพิเศษอะไรต่างๆนานาเหมือนเดิมเหมือนนะครับผม โอเค กิจกรรมอยู่ถึง2กันยายนนะครับผมตอน 11 โมงนะก็เงินเดือนออกก็ตัดสินใจได้อีกวัน2วันนะครับผมแล้วก็ เมื่อผู้เล่นเข้ามาเล่นครั้งแรกมีโอกาสได้ข้อเสนอการันตีหรือส่วนลดครั้งแรกโอเคเดี๋ยวเป็นไงเดี๋ยวค่อยกดนะครับ ผู้เล่นสามารถกดที่กล่องในแต่ละด่านเพื่อหาไพ่โจ๊กเกอร์โอเคถ้าโจ๊กเกอร์ก็คือจะได้ไปเปิดไพ่ใหญ่ไงนึกออกไหม แล้วก็เจอโจ๊กเกอร์แล้วจะมีทั้งหมด6ใบก็จะมีอะไรมั่ง นาคอส Stellar Troupe และกรอบโอเค skin กับกรอบแล้วก็อันที่2เป็นป้ายนะครับ อันที่3ปุ่มกับป้ายแยกกันอีกนะครับผมแล้วก็มีเอฟเฟกต์สังหารรูปโปรไฟล์และท่าเต้นส่วนใหญ่มันก็จะออกเอฟเฟกต์สังหารรูปโปรไฟล์ท่าเต้นก่อนแหละนะ โอเคของรางวัลทั้งหมดจะถูกส่งเข้าจดหมายนะครับเพราะฉะนั้นเคลียร์จดหมายดีๆนะ เมื่อกดส่งรางวัลแล้วรางวัลส่งกล่องจดหมายใน24ชั่วโมงมันนี้มันเขียนเผื่อไว้แหละส่วนใหญ่ก็ไม่ถึงนะครับ ก่อนเข้าร่วมกิจกรรมกรุณาตรวจสอบพื้นที่จดหมายเห็นไหมแปลว่าแบบมีคนจดหมายเต็มอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม การใช้คูปองในกิจกรรมนี้ จะไม่ถูกนับรวมกับกิจกรรมใช้คูปองอื่นๆภายในเกม เข้าใจว่าคูปอง limit มันเขียนเพื่อที่บอกว่าคูปอง limited ใช้ไม่ได้แหละภาษาบ้านๆนะครับผม มาดู rate กันเลยครับผมโอกาสที่จะเจอไพ่โจ๊กเกอร์นะ อันนี้ไม่ค่อยเท่าไหร่ก็คือไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยไปเปื่อยนะครับผมข้อ11สำคัญคือเวลาเราได้ไพ่โจ๊กเกอร์มาครับผมหูใบที่1ถึง4นี้แทบจะแบบไม่มีโอกาสเลยนะใบที่4นี้คือ1ใน 5,000 เลยนะ 0.2 อ่ะ1ในเท่าไหร่อ่ะ1ใน 500 1ใน500ก็ อาจจะได้อยู่1ใน500อาจจะได้อยู่แต่ใบที่5ครับ1ใน5นะ 20% ถ้า rate มันเขียนไม่หลอกนะครับผมส่วนใบที่6ก็การันตีนะแล้วก็มันก็ไม่ได้มีบอกอะไรว่าขั้นไหนเท่าไหร่เลยกฟก็ต้อง ทำกันบ้านอีกแล้วนะครับผมโอ้โหแล้วตอนนี้คือน้องจิ๊กซอก็คือมี0คูปองเลยนะขออนุญาตไปเติมแป๊บหนึ่งนะทุกคน การเติมเกมนะก็ง่ายๆเข้าตรงโปรไฟล์นะครับผมแล้วก็ Open ID นะฮะกดเฟืองหา Open ID ที่เป็นเลขยาวๆแบบนี้นะครับ เติมแป๊บหนึ่งทุกคน 5,580 ไม่รู้จะพอไหมมาจัดมาแล้วครับผม 5,580 คูปองก็คือถ้าตรงแพ็คร้านก็อยู่ที่ 4,320 บาทนะแต่นี้น้องเขาแบบให้ผมยืม ID เพราะฉะนั้นจะได้ในราคาต้นทุนนะครับ เช็ค โอเค อ่ะเคลียร์ให้หมดครับจดหมายนะ Let's go กันเลย ชั้นแรก ส่วนลดพิเศษคืออะไรกดไปก่อน คุณจะได้รับไพ่โจ๊กเกอร์ในการเปิดอีก2ครั้งแน่นอน โอเค อ่ะชั้นแรก1นะครับผมมาบเข้าไปได้แหละ ได้แหละ เจอไพ่ไม่เจอโจ๊กเกอร์นะครับผม ครั้งที่2เนี่ยจะเจอแน่นอนนะครับผมชั้นแรกคือใช้ไป10คูปองนะ โอเค สำคัญสำคัญซ้ายขวาหน้าหลัง ไม่แสดงอีก ได้อะไรอ่ะ อุ้ย ได้ปุ่มสรุปว่าใครที่ดวงดีครั้งที่แล้วนะ ก็ถ้ามาเก็บปุ่มว่า10คูปองก็อาจจะได้นะไม่หรอกอันนี้มันก็แล้วแต่ดวงนะครับผมไปกันต่อ ได้ปุ่มแล้ว1ชั้นที่2นะครับผมเริ่มด้วย19นะมันไม่บอกอ่ะมันทำไมกักเลขไว้ทำไมงงเหมือนกันโอเค ชั้นที่ อุ๊ยเลขเท่าไหร่ผมดูไม่ทันว่ะทุกคนขออภัยด้วยลืม ครั้งที่3ครับ59นะ ไม่เจอไพ่โจ๊กเกอร์ครับ ครั้งที่4 89ครับผม แล้วก็สำคัญ ติดติดกันไป เอฟเฟกต์สังหารนะครับผม แห้งมากเลยอะแห้งจัดเลยอะนะ โอเคไปกันต่อตรงที่เหมือนคูปองจะหายไป 5580 ใช่ไหมหายไป200เลยเหรอ โอ้โห2ชั้น200แล้วนะโอเคแปลว่าชั้นเมื่อกี้เหมาอ่ะคือ190เลยนะ200กว่านะโอเคชั้นนี้ครับ49นะใบแรก ปึ้งเข้าไปไม่เจอนะครับผม นี่แล้วก็มัน แบบไอ้ส่วนลดแบบเนี้ยไม่ดีเลยนะผมบอกเลยมันจะทำให้เราแบบไม่ค่อยดวงดีนะ277เหลือ235นะครับผมเอาดิมันจะไม่เอา3ใบนะเว้ยมันก็ควรต้องมีโจ๊กเกอร์ปะ ไม่เจอทั้ง3ใบอ่ะทุกคนดิทุกคนคิดดูดิ มันหลอกชัดๆชัดๆชัดๆนะครับผมแล้วก็159นะครับผมใบสุดท้ายที่เป็นโจ๊กเกอร์นะ รู้ว่าหลอกแต่ก็เต็มใจให้หลอก ข้ามไป1อันครับผม ท่าเต้น ท่ากรีดไพ่ของปอยเปตนะชีวิต3ชั้นหายไปทั้งหมด660นะครับผม3ชั้น660แล้วนะแต่เดี๋ยวผมจะขึ้นให้แต่ละชั้นเลยนะว่าเท่าไหร่นะครับผมไม่ทันดูอีกแล้วว่าเท่าไหร่นี่มัน bundle อีกแล้วมัน bundle อีกแล้วนะครับผม367เหลือ312ก็ต้องเอา ไม่เคยเจอไอ้ bundle เนี่ยไม่เคยเจอจริงๆนะแต่ถ้าไม่เอามันก็จะแบบก็จะแพงไงเหมาก็แพง เฮ้ยนี่ยกเว้นชั้นแรกคือชั้นแรกจริงๆมันก็ไม่เชิงไม่เหมานะคือมันก็แบบว่ามีข้อเสนอการันตีสรุปเหมาทุกชั้นเลยนะ 0.2 เว้ย 0.2 เอาหน่อยเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย1ในเท่าไหร่นะที่ผมบอก1ใน500เอาหน่อยนะเอาหน่อยนะ1ใน500ผมคือ500คนนั้น เฮ้ยใช่ไหม skin น่ะมันใหญ่กว่านี้นี่มันป้ายประกาศอ่ะโอเคข้อดีคือได้ปุ่มได้ป้ายและเพราะฉะนั้นได้ skin คือจบถูกไหมทุกคน ไปครับ let's go let's go it down a little bit คือผมว่าน่าจะใช้ราคาครั้งที่แล้วอ่ะมาอ้างอิงได้เลยนะ เดี๋ยวตอนตัดต่อเดี๋ยวผมไปดูราคาครั้งที่แล้วนิดนึงก่อนด้วย ไม่เจอเลยเว้ยเฮ้ย199เว้ยเฮ้ย เฮียไม่ประหยัดเลยไม่ประหยัดเลยวันนี้ไม่มีประหยัดเลยน้องจิ๊กซอว์ ขึ้นไอจีน้องให้อีกทีหนึ่งนะครับผมสาวๆคนไหนที่อยากเล่นด้วยนะก็ไปกดติดตามนะครับผม แล้วก็ฝากร้านเสื้อยืดของ Gor Or For ด้วยนะครับ หนักจริงว่ะทุกคนอันนี้ผม ใส่ตอบไม่ได้แล้วจริงๆนะโอเค ซ้ายขวาขวาร้ายซ้ายดีสายร้ายขวาดีสาลีปกก็แจบปุ๊บ บล็อกเข้าไป บล็อกเข้าไป กูจะเช่าอีโมจิอะไรเยอะแยะ 20% 20% 1 ใน 5 มี 5 บ้านน่ะผมคือบ้านผู้โชคดีนึกออกปะสมมติว่ามีการแบบ อ้าวนะครับวันนี้นะครับเราจะมาแจก5บ้านกันนะครับผมเราจะหาผู้โชคดี1บ้านครับผมบ้านนั้นก็ได้แก่ ไม่ใช่บ้าน Gor Or For ครับคุณไปรอต่อแถวครับผมไม่ใช่บ้านกูอีกแล้ววะ <laughs> 1 ใน 5ยังไม่เคย1 ใน 5นี่ทำไมผมไม่มีโอกาสนั้นวะทุกคนว่ามันล็อกเลทปะรูปโปรไฟล์เอามาทำเมลเลยครับผม หนักหน่วงหนักหน่วง4ชั้นผมเหลือเท่าไหร่วะเนี่ย แว่นผมไม่ดีหรือว่าแสงมันจ้า 2,829 จาก 5,500 เหลือ 2,800 หายไปหมด 2,700 โดยประมาณนะกลมๆ 2,600 2,700 2,800 ประมาณนี้ ถ้าได้แล้วก็จบเลยอะถูกไหมอะ ไป149หนักหน่วงบ่วงบาทอาฆาตมาดร้ายมากเลยกูยังไง239มันเริ่มแพงแล้วนะเว้ย เดี๋ยวทุกคนเมื่อกี้ผมเห็นอะไรวะ กดที่ไพ่เพื่อเลือกหาอ๋อโอเค เมื่อมี skin มีโอกาสได้ skin นาคอส Stellar Troupe และรางวัลพิเศษอื่นๆโอเคไม่มีอะไรคือมันมีโอกาส skin แตกเลยมั้งไหมฮะ ฮึบ กูเหลือขวาร้ายซ้ายดีเหมือนเดิมอีกแล้วขวาร้ายซ้ายดีซ้ายขวาซ้ายดีตีเรียบตัวแท้ไป 75% ค้นหาไปแล้ว 75% ฮัลโหล รางวัลพิเศษมันไม่ใช่ไพ่โจ๊กเกอร์ไง โอเค ก็ ถ้ากดไป389นี้ก็จะจบ ยินดีด้วยได้ไพ่โจ๊กเกอร์นะครับเดี๋ยวมาสรุปค่าเสียหายอีกทีหนึ่งนะ นี่ skin ต้องใหญ่ๆอย่างนี้นะครับผมป้ายมันจะเล็กหน่อยไอคอนจะใหญ่นะครับยินดีด้วยคราเวนนะครับผมได้รับรางวัลนาคอส Stellar Troupe นะเดี๋ยวผมขึ้นราคาที่แท้จริงให้แล้วก็ขึ้นชั้น1 2 3 4 5นะครับผม6มันมี6ชั้นผมอยากจะบอกว่า ราคาที่ผมขึ้นให้คือราคาเหมาแล้วก็เจ็บที่สุดแล้วนะครับสำหรับใครที่มีจำนวนเงินที่เติมไม่ถึงที่ผมขึ้นให้ รบกวนอย่าเริ่มนะครับผม คือสมมุติว่ามี 2,000 แล้วอยากลุ้นไม่แนะนำถ้าคุณจะเริ่มคุณต้องจบได้นึกออกปะ ไม่งั้นเสียฟรีซึ่งโอกาสเสียฟรีมันเยอะมากนะแล้วก็ถ้าจะหาร้านเติมเกมนะครับคือผมแนะนำเลยว่าไม่ต้องไปหาร้านที่มันรับกดการันตีเพราะกิจกรรมไม่มีอะไรเลยกดแบบตรงไปตรงมาสุดๆหรือว่ากิจกรรมไหนที่มันซับซ้อนคุณแค่มาดูคลิปนะครับผมอยากให้เติมร้านที่เป็นบริษัทจำกัดเท่านั้นนึกออกไหมอย่างน้อยเขาต้องใช้เชลที่ปลอดภัยอ่ะมีใบกำกับภาษีเพราะว่าเวลาคุณขายเกมอ่ะแล้วคุณไม่มีใบกำกับภาษีอ่ะอันนั้นน่ากลัวนะโดนสรรพากรตรวจย้อนหลังนะลำบากคือคุณมีแต่รายรับอ่ะแล้วแต่คุณดีแคร์รายจ่ายไม่ได้อ่ะ ตอนที่มัน ตรวจย้อนหลังอ่ะจะหนักหน่วงนะครับผมแล้วก็บริษัทจำกัดเนี่ยมันปลอดภัยด้วยนะครับสำหรับตัวลูกค้านึกออกป่ะเราโอนไปคือถ้ามันมีปัญหาคุณเอาชื่อบริษัทครับไปหาในกรมพัฒนาธุรกิจคุณจะรู้ที่อยู่เลยรู้ชื่อ CEO เลยรู้อะไรเลยแล้วก็ไปดำเนินคดีกับตำรวจได้ง่ายกว่านะครับผมตรงนี้ ก็ 4,800 ใช่ไหม ถ้าที่ผมบวกลบตรงนี้นะประมาณ 4,800 ก็เหมือนจะถูกกว่ารอบแรกนะครับผมโอเคเลยนะ ไปรับของครับผมแล้วก็รีวิวกันเลย ย่า
The twinkling constellations are never anyone's private property.
สรุปว่าไม่ ต้องเข้า ID หลักทุกคน ID นี้ก็มีให้รีวิวครบแล้วนะครับผมเพราะว่าโดนเหมา นี่ ตึ้ง โอ้โหเทเวอร์นะครับผมแล้วกล้องสั่นอีกดิดูทรงแล้วอ่ะกล้องสั่นดุกดิกป่ะ อ้าวกล้องไม่สั่นแล้วนะครับผม เนี่ยเริ่มสั่นอีกแล้วเริ่มสั่นอีกแล้ว กล้องแบบเด็กเด็ก Gen X อีกแล้วกูเอ้ยเด็ก Gen Z อีกแล้ว โอเคผมต้องขยับตามนะครับผมนี่แล้วก็ได้ครบนะโอเคเดี๋ยวต้องไปแต่งโปรไฟล์ก่อนนะครับผม นี่กรอบนะ แล้วก็ของต่างๆนะเข้าใจว่าอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับเปิดทีละอันนะครับผมท่าเต้น รูปโปรไฟล์ ไม่ขยับเหรอ เดี๋ยวไปดูหน้าแต่งโปรไฟล์ที่ผมเข้าใจว่ามันควรต้องขยับนะ ปุ่มป้ายโอเค แล้วก็มันจะมีอันนึงที่เป็นอีโมจินะ ถาวรไหม มันต้องถาวรนะ อ่ะ กว่าจะหาเจออุ้ยโหเฮ้ยของดีคือ มันคือถอดแว่นก่อนนะแล้วก็ใส่แว่นตอนแบบไม่ตอนแรกไม่ใส่แว่นนะ นี่พี่หล่อไหมพี่แอคไหมนะครับผมตรงนี้นะ ต่อไปเอฟเฟกต์สังหารนะครับผม จำได้ว่าสวยนิดนึงอ่ะ เป็นแบบไพ่แบบพลิกนะครับผม ได้อยู่ได้อยู่นะโอเคเหมาะกับแบบใช้กับจอมโจรคิดด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับแต่งโปรไฟล์นะ Stellar Troupe นะครับผม นี่รูปโปรไฟล์วิบวับนะเมื่อกี้ตอนเปิดมันไม่วิบนะครับผมตรงนี้ นี่ โอเค แต่ว่ากรอบไม่วิบเด้อ ต่อไปครับเปลี่ยนนิดนึงนะ คือนาคอสอ่ะมันมีแบบ skin ตึงๆหลายอันมากเลยเว้ยนะจริงๆอ่ะคุณมีแค่อันเดียวก็น่าจะ happy แล้วนะ ไม่คีรัวก็ตัวนาคอส Dimension Breaker ไม่นาคอส Dimension Breaker ก็ไอตัวนี้ก็ hap ก็ตัวเดียวก็ happy ละแล้วก็มี Stellar Troupe สรุปว่าตัวเดียวนะ จุ miracle อยู่ 4 นะครับผมมีแค่ตัวเดียวพอนะแนะนำถ้าเงินไม่เหลือนะ ถ้าเงินแบบ มันมีความจำเป็นอย่างอื่นอ่ะก็เอาไปตรงนั้นก่อนนะพูดเลยนะครับบ้านรถยังติดผ่อนอยู่อะไรก็ไปผ่อนรถก่อนผ่อนบ้านก่อนนะ โอเคนี่ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บนะครับผมโอ้โหเป็นไงเป็นไงเป็นรูปภาพครับผมเป็นรูปภาพนะครับผมนี่ตรงนี้ หล่อนะทำเป็นเล่นนะก็คือมีตัวเดียวอ่ะมีตัวเดียวนะแนะนำว่ามีตัวเดียวนะน้องๆนะไปเราไปรีวิวเอฟเฟกต์ครับผม นี่โอ้โหหลายตัวสวยหลายตัว ไปวันนี้เรา โฟกัสเนี่ยครับ
Tonight is a magic show that awakens the starlight.
Tonight the magic show is awaken the starlight อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมวันนี้เราจะมีแบบโชว์แหละนะตึงตึงตึง ตึงตึงตึง แล้วผมจำได้ว่ามันมี cutscene ในการปาไพ่ด้วยนะเข้าใจว่าเป็นอย่างนั้นนะเดี๋ยวลองรอไปก่อน นี่ไงนี่ไงโอเคมีการแบบมาตัดไพ่แบบ อะไรอย่างนี้นะครับผมโอเค ก็ไม่มีอะไรละนะ แค่นี้เลยแค่นี้เลยโอเคไป ปรับแต่ง โอ้โห อันนี้เป็นป้ายประกาศนะครับผมแต่ถ้าใครแบบดวงดีได้ skin ก่อนก็ป้ายปุ่มก็แล้วแต่ทุกคนนะครับแต่ว่าผมเฉยๆนะ ปุ่มผมรู้สึกว่ากดแล้วมันจะจางนิดนึงนะครับผมแล้วก็ คันโยกเนี่ยก็เป็นแบบดวงดาวนะ เป็นวงแหวนรอบๆดวงดาวต่างๆนานานะครับผม โอเคถ้าเต้นจะเต้นยังไงโอ้เต้นเป็นโชว์มายากลเลยของดีอันนี้ถ้าเต้นอันเนี้ยชัดโอ้โห นี่มีของอยู่ในกล่องครับผมครับหยิบออกมาครับผมเป็นโอ้โหเป็นมือทะลุมิติครับผมแล้วก็โยนเป็น นก สวยท่าเต้นนี้สวยคิดมาแล้วนะครับผม น่าจะหมดแล้วนะโอเคป่ะทดลองเลยครับผมเป็นระดับ Mythical นะเพราะฉะนั้นต้องมีท่าเดินออกจากฐานนะคาดหวังนะ Let's go นี่ขี่เครื่องร่อนเป็นจอมโจรคิดเลยใช่เลยอ่ะมันเอา inspiration มาจากจอมโจรคิดแน่เลยอ่ะแล้วมันก็มา collab กับโคนันอีกทีนึง
Trying to uncover the truth behind magic will only lead to losing oneself.
อ่ะ นี่การ ตีธรรมดาโมเดลนะเป็นแบบ เหมือนผมสั้นนะแต่ว่าอะไรมีปลอยหวานอยู่ข้างหลังเป็นยาวๆวะ หรือผมยาวแล้วมัดขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่แน่ใจเลยนะครับผม นี่ตีธรรมดาครับผม
In this performance,
ฉึก ฉึก นี่มีสี่ท่านะตีซ้ายตีขวาฉึกฉึกฉึกแล้วก็งัดตรงนะครับผมโอเคป่ะดู
I will define the rules of dimension.
skill หนึ่งครับผมงัดครั้งแรกครับผมเป็นงานงัดเสยนะเหมือนตีธรรมดางัดเสยแล้วก็เอาหอกทิ่มมาครับผมแล้วก็มีกล่องขึ้นมานะ
Starlight should belong to everyone.
คือชัดสุดๆอ่ะ ชัดสุดๆ
This magic show does not need belonging.
ผมบอกเลยว่าชัดสุดๆนี่โหสวย
To the constellation!
สวยเลยอ่ะสวยกว่า Dimension Breaker นะถ้าเอฟเฟกนะแต่ถ้าโมเดลนั้นมันจะได้เท่ๆหน่อยนะครับ skill 2ครับผม
The curtain of the stars.
เป็นงานแบบถอยหลังนะเว้ยไม่เราไม่ได้ dash แบบข้างหน้าแบบเป็นงานแบบเคลื่อนตัวแบบถอยหลังแบบ แบบเหมือนอยากตกตึกอ่ะ
Stellar Core only takes
นะเหมือนถ้าจอมโจรคิดจริงๆอ่ะผมว่ามัน ได้ inspiration จากอันนั้นเลยนะครับ
shatter the chains and return to the stars.
ฮึบแล้วก็นี่ดะหอกก็จะเรืองแสงครับฟันก็จะอ้าวไม่ทัน นี่ฟันก็จะแบบ ง้าวแบบฟึบนะครับผมเป็นแบบ ตะหวดไปต่างมิติเลยนะครับผมนี่ตรงนี้นะ
It's about making the impossible happen.
เป็นแบบดวงดาวนะครับผม skill ultimate นะครับผม โอ้โหดูไม่รู้เรื่องแต่จบแบบอ๋อโอเคคืออย่างนี้ มันจะเป็นดวงดาวอยู่รอบตัวเว้ยแล้วก็ ตรงกลางอ่ะจะเป็นแบบ ผ่าอะไรออกมาผ่าไปอีกแบบมิตินึงอ่ะอีกกาแล็กซี่นึงเลยนะครับผมแล้วก็เหมือนจะมีแบบซูซานุโอของตัวเองเหรอ ผมดูไม่ทันเหมือนกันไอสีทองทองนั่นคืออะไร แล้วประตูอ่ะเป็นแบบไพ่นะ โหละเอียดทุกคนเอฟเฟกต์มันละเอียดมาก นะครับผม โอ้โหต้องแบบหลายที่อ่ะกว่าจะเห็นนะโอ้โหสวยมากสวยมากนะครับผม ต่อไป อะไรอีกอ่ะ เดี๋ยวไป คิวเทนแป๊บนึง พอมันไม่ใช่เครื่องผมมันก็จะไม่ค่อยถนัดอะนะ นี่อันนี้ป้ายขยับนะครับผม มาเดี๋ยวไปดูเอฟเฟกต์ป้อมแตกครับผม ลุย นี่เป็นแบบวางไพ่นะครับสีทองทองแทบจะอยู่ทั้งเกมเลยนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม ตรงนี้ป้ายประกาศปุ่มก็ตรงนี้นะครับผมหลบให้แป๊บโอเค ต่อไปสุดท้ายละท่าวาร์ปนะครับผม ผมชอบท่า2มากที่แบบเป็นถอยหลังนะ Let's go
It's not the final act.
โอ้โห เป็นแบบ
We shall
มายากลครับ แล้วก็สร้างบันไดขึ้นมามีไพ่ครับผม เหมือนเล่นกลน่ะ แล้วก็ทิ้งตัวบึ๊บเข้ากำแพงวาร์ปเข้าแบบฐานวาร์ปนะ อีกทีหนึ่งนะครับผม สวยนะ
It's not the final act. We shall meet again.
โอ้โห แบบมีทุกอย่างของมายากลน่ะ นี่ แล้วก็แบบทิ้งตัวลงลูกบาศก์ปุ๊บ คือผมจะแนะนำยังไงดี คือผมแนะนำว่าถ้าใครยังไม่มี skin นาคอสที่เป็นระดับสูงสักหนึ่งตัวนะ ก็เอาได้นะครับผม แต่สำหรับใครที่แบบมีอยู่แล้วนะ แล้ว แบบสมมุติว่าคุณไม่ได้เดือดร้อนเรื่องเงินมาก คือคุณ main คือถ้าอันนี้พูดตามตรงตามหลักแบบความเป็นจริงเลยนะ skin น่ะ สวยแค่ไหนอะซื้อมาไม่ได้เล่นน่ะ แทบไม่มีประโยชน์ นี่ผมก็บอกตัวผมเองเหมือนกัน แต่ว่าผมเป็นสายสะสมไง แล้วผมก็แบบ มีกำลังซื้ออะนะ แต่ว่าแบบสำหรับน้องๆแบบเรียนมหาลัยอยู่หรือว่าแบบเริ่มทำงานอะไรอย่างเงี้ยมีตัวเดียวก็ happy แล้วนะ จริงๆนะครับผมมันมีหลายๆอย่างที่เราต้องพัฒนาใน มิติชีวิตอะนึกออกไหมเรื่องความเป็นอยู่เรื่องการลงทุนอะไรอย่างเงี้ยนะก็ไม่ได้อยากให้มาเสียกับเกมเยอะ แต่ว่าถ้ามันไม่ไหวก็ต้องลาน Gor Or For ไม่ตบมาขายของได้ไงวะ โอเค วันนี้หมดนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บ๊ายบาย จุ๊บๆมาเหมาตลอด